มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบ ใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปไปก็เก่งขึ้นทุกที
ข้างเรือมีคลื่น มีคลื่น มีคลื่นแบบว่าถูกซัดไปข้างหลังอ่ะ พอโยนอาหารปลาลงไปมันก็จะมีคลื่นเล็กๆ พอปลามันกินอาหารคลื่นมันก็จะใหญ่ขึ้นฟองมันจะใหญ่ขึ้น มันเหมือนคลื่น เอามือตีตีน้ำมันก็จะเกิดขึ้น เบาก็มีคลื่น มันเกิดขึ้น ถ้าเราไม่จับมัน มันก็จะไม่เกิดขึ้น ถ้าเราจับมันโยกเยกมันก็จะเกิดขึ้น ขนาดใหญ่ต้องเขย่าแรงๆ และขนาดเล็กต้องเขย่าเบาๆ ปึ๊ดขาวก่อน มีฟอง น้ำกระเด็น ถ้าอันใหญ่มันจะมีคลื่นมากกว่า ลองอันเล็กแบบนี้ดู มันมีคลื่นเป็นวงกลมๆ ถ้าน้ำมันถูกอะไรมารบกวน มันก็จะสั่น มันก็จะกลายเป็นคลื่น เพื่อนๆลองคิดวิธีทำคลื่นแบบของตัวเองดูสิ คะ วาดรูป เคเสร็จแล้ว ใช้กรรไกรต้องระมัดระวังนะครับ กระดาษสีตัดไปสามเหลี่ยมตัดไป ตกยาวเอา
เอากระดาษมาติดกับไม้ เสียบไว้ที่ฟองน้ำ
มาแข่งกันทำคลื่นให้เรือใบเข้าเส้นชัยกัน 1 2 3
หนึ่ง สองสาม เอ๊ะ เรือมันไม่ไปนี่นา
ไป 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 เออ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  ไปมันกลับมา เย้
จูนอย่าทำไมไม่กวาดล่ะ ก็ปัดไปสิ
ไปใหม่ ไปเลยห้องกระดาษกัดจะใช้มือกวักดีแล้วมันมีคลื่นเยอะ
หลอดมันมีคลื่นน้อย ตอนแรกเราใช้พัดปัด มันมีคลื่นน้อย เราเปลี่ยนใจมา ใช้มือกวัก
1 2 3
หนึ่งสองสาม
โอ้ยทำไมมันไม่ไปเฮ้ยมันดันกลับมา เย้พวกเราทำขึ้นเองได้สนุกจัง ไปเลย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 
เลยเย้
ว้าว เราก็ทำคลื่นเล่นเองได้ สนุกจัง
มันเหมือนคลื่น เอามือตีตีน้ำมันก็จะเกิดขึ้น ถ้าน้ำมันถูกอะไรมารบกวน มันก็จะสั่น มันก็จะกลายเป็นคลื่น ไป ห้องกระดาษจะใช้มือกวักดีแล้ว มันมีคลื่นเยอะ หลอดมันมีคลื่นน้อย เราใช้พัดปัด มันมีคลื่นน้อย เราเปลี่ยนใจมา ใช้มือกวัก
เรื่องสนุกแบบนี้มีอยู่ทุกทีที่นี่ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย พบกันใหม่คราวหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย
มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบ ใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทยาศาสตร์